สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่ เล่นเอาคนงงไปตามๆกันนะครับ เอางี้พูดง่ายๆ เขายกเลิกรอบแบ่งกลุ่มนะยกเลิกรอบแบ่งกลุ่มมาแข่งแบบบอลลีกเก็บคะแนนนะครับท่านผู้ชมครับ รอบแบ่งกลุ่มไม่มีแล้วนะเปลี่ยนมาแข่งแบบบอลลีกสามสิบหกทีมนะครับ มีสามสิบหกทีมนะแต่ละทีมเนี่ยจะเล่นทีมละแปดนัดเจอคู่แข่งไม่ซ้ำกันนะครับ เล่นในบ้านสี่นัดเล่นนอกบ้านสี่นัด คอมพิวเตอร์เนี่ยจัดโปรแกรมให้หมดนะครับ ป้อนข้อมูลเข้าไปว่าโอเคในรอบบอลลีกเนี่ย ทีมชาติเดียวกันไม่เจอกันเอง นะในส่วนของทีมคู่ต่อสู้ที่ต้องเจอจะเจอทีมจากชาติเดียวกันได้ไม่เกินสองทีม ยกตัวอย่างก็คือ อ่ะสมมุติลิเวอร์พูลเจอทีมจากอิตาลีเนี่ยก็จะเจออิตาลีได้ไม่เกินสองทีมนะครับ นี่คือ หลักการของเขา ระบบใหม่ของแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนจัดโปรแกรมออกมาเรียบร้อยนะครับในบรรดาสี่ทีมจากอังกฤษ ลิเวอร์พูลหนักสุดเลย หงแดง หนักใจนะครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอกับเรอัลมาดริดแชมป์เก่านะเจอกับอาร์เบไลป์ซิกนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น อ่า คุณชายชาบี้อลองโซจะบุกมาเยือนแอนฟิลด์นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมีเจอกับเอซีมิลาน เจอกับลิวของฝรั่งเศส พี เอส วี ไอโอเว่น โบโลญญาและคิโรนาทีมจากสเปนนะครับอันนี้คือยังไม่ได้เรียงลำดับว่าจะเล่นกับทีมไหนก่อนหลังนะครับ แต่ว่าสี่นัดที่เล่นในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือจะเจอกับเรอัลมาดริด เจอกับเลเวอร์คูเซ่นลิวและโบโลญญาส่วนนอกบ้านสี่นัดนะครับลิเวอร์พูลต้องออกไปเยือนไลป์ซิก เอซีมิลาน พี เอส วี และคิโรนา นี่คือในส่วนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ส่วน Manchestercity เรือใบสีฟ้าครับ จะเจอกับอินเตอร์มิลาน ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคลับบรูชยูเวนตุสเฟเยนูร์ดสปอร์ติ้งลิสบอนสปาร์ตาปรากและสโลวานบราติสลาวาจากสโลวาเกีย สี่นัดในบ้านของซิตี้จะเจอกับอินเตอร์มิลานคลับบรูชเฟเยนูร์ดและสปาร์ตาปราก ส่วนสี่นัดนอกบ้าน จะออกไปเยือน ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยูเวนตุสสปอร์ติ้งลิสบอนและสโลวานบราติสลาวา อาร์เซนอล ทีมปืนใหญ่นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมง อินเตอร์มิลานนะครับชัคตาร์โดเนสอตาลันตาดินาโมซาเกร็บสปอร์ติ้งลิสบอนโมนาโกและคิโรนา สี่นัดในบ้านในปืนใหญ่จะเล่นกับเปแอสเชนะครับชัคตาร์ ดินาโมซาเกร็บและโมนาโก ส่วนสี่นัดนอกบ้านไปเยือนอินเตอร์มิลานนะครับอตาลันตาสปอร์ติ้งลิสบอนและคิโรนานะครับ แอสตันวิลล่านะแอสตันวิลล่านะครับจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิก ไลป์ซิก ยูเวนตุส คลับบรูช เซลติก ยังบอยส์ของสวิสนะครับ เจอโบโลญญาและโมนาโก สี่นัดในบ้านในวิลล่าจะเล่นกับบาเยิร์น ยูเว่ เซลติก และโบโลญญา ส่วน สี่ นัดนอกบ้านออกไปเยือนไลป์ซิกนะครับ คลับบรูช ยังบอยส์ และโมนาโก โปรแกรมแข่งอย่างละเอียด นะนัดไหนจะแข่งวันไหนเนี่ยยูฟ่าเขาจะประกาศยืนยันอีกทีในวันเสาร์ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับท่านผู้ชมครับ รอเช็คโปรแกรมวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด อีกทีหนึ่ง นะ ส่วนเรอัลมาดริดแชมป์เก่านะครับจะเจอกับดอร์ทมุนด์อ่ารีแมตช์คู่ชิงฤดูกาลที่แล้วนะครับ เจอลิเวอร์พูลเจอเอซีมิลานโอ้โหอตาลันตาซาลซ์บวกลิวสตุตการ์ดและแบรสจากฝรั่งเศส สี่นัดในบ้านของทีมชุดขาวนะครับจะเล่นกับดอร์ทมุนด์มิลานเรดบูลซาลซ์บวกและสตุตการ์ดส่วน สี่ นัดนอกบ้านไปเยือนลิเวอร์พูลเยือนอตาลันตาเยือนลิวและ เจอกับแบรสของฝรั่งเศสนะครับ สามสิบหก ทีมในรอบบอลลีกเนี่ย อันดับ หนึ่งถึงแปด นะครับที่ หนึ่ง ถึงที่ แปด ได้เข้ารอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมอัตโนมัติ อันดับ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ จะประกบคู่เล่นเพลย์ออฟ สอง นัด ใครชนะตามเข้ารอบ สิบหก ทีม ส่วนอันดับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ตกรอบทันทีนะครับ ไม่ได้หล่นไปยูโรปาลีกแบบระบบเก่านะ ตกรอบไปเลยนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก เนี่ยนะ แชมเปี้ยนส์ลีกรอบบอลลีก สามสิบหก ทีมเริ่มแข่ง สิบเจ็ด กันยายนนะครับ อ่า <laughs> เดือนหน้านี่แหละนะ ส่วนอีก สอง ถ้วยยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ไม่มีรอบแบ่งกลุ่มเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนมาเล่นระบบบอลลีกเหมือนกับถ้วยใหญ่ วันนี้เนี่ยนะครับคืนวันศุกร์เนี่ยยูฟ่าจะวางโปรแกรมบอลลีกของยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ยูโรปาลีกทีมอังกฤษก็จะมีสเปอร์สกับแมนยู ส่วนคอนเฟอเรนซ์ลีกจะมีเชลซีนะครับ คืนนี้รอดูกันว่าจะเจอกับใครบ้างนะ ในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากรู้ผลว่าจะต้องเจอทีมไหนนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเป็นงานที่ท้าทายมาก <laughs> เป็นงานที่ท้าทายมาก แต่ก็น่าตื่นเต้นมากเช่นเดียวกันนะครับ นัดที่คนจับตามองก็คงจะเป็นเกมเจอเรอัลมาดริดแชมป์เก่าที่แอนฟิลด์นะแต่เกมอื่นก็หนักเหมือนกันนะครับสล็อตบอกว่าเขารู้จัก พี เอส วี เป็นอย่างดีนะครับเลเวอร์คูเซ่นก็เก่งนะลิเวอร์พูลจะเน้นไปทีละเกมนะครับ พูดถึงลิเวอร์พูลแล้วเมื่อวานนี้ซื้อตัวเฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าทีมชาติอิตาลีจากยูเวนตุสเรียบร้อยนะครับเซ็นก่อนวันปิดตลาดคืนนี้ซะด้วยนะครับ ถือว่าเช็คบิลอย่างรวดเร็วนะครับ เอ่อเคียซ่าค่าตัวแค่ สิบ ล้านปอนด์ มีออปชั่นเพิ่มถึง สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ เซ็นทั้งหมด สี่ ปีใส่เสื้อเบอร์ สิบสี่ เบอร์ สิบสี่ นั้นเป็นเบอร์เดียวกับที่เขาใส่ในทีมชาติอิตาลีนะครับ เบอร์ สิบสี่ ในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเบอร์เก่าของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน แล้วก็ชาบีอลองโซนะ เฟเดริโกเคียซ่าเป็นตัวใหม่คนที่ สอง ของหงแดงนะครับ ต่อจากผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดัสวิลี่ แต่กรณีของจอร์จี้เนี่ยลิเวอร์พูลปล่อยให้บาเลนเซียทีมเก่ายืมต่ออีก หนึ่ง ปีนะครับ แต่เคียซ่ามาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มาร่วมทีมทันทีนะ เฟเดริโกเคียซ่าอายุ ยี่สิบหก เขาเป็นลูกชายของเอนริโกเคียซ่านะครับ อดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลี เฟเดริโกเนี่ยอยู่กับยูเวนตุส สี่ ปีนะครับ ลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นัด ยิง สามสิบสอง ประตูนะ เรื่องร่างกายที่เคยเจ็บบ่อย หลายคนเป็นห่วงอยู่เนี่ยนะครับ ทางลิเวอร์พูลเชื่อว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตกับทีมงานซึ่งถนัด ในเรื่องของการปกป้องอาการบาดเจ็บ จะสามารถดูแลเคียซ่าได้ดี เชื่อว่าสล็อตดูแลได้ว่างั้นเถอะนะ เคียซ่าเองเล่าว่าตอนที่ริชาร์ดฮิลส์ผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลโทรมาเนี่ย ฮิลส์ถามตรงๆเลยนะ ถามว่าเขาอยากมาอยู่ลิเวอร์พูลไหม เออ ยิงปังเลยเว้ยเฮ้ยริชาร์ดฮิลส์เนี่ยใจเด็ด เคียซ่าก็เด็ดเหมือนกันบอกเฮ้ย อยากมาดิ เคียซ่าบอกอยากมานะครับ อาร์เนอร์สล็อตก็โทรมาคุยก็ถามเนี่ยนะครับ เคียซ่าบอกอยากอยากมาลิเวอร์พูล นะเขารู้จักลิเวอร์พูลดีนะครับ รู้ประวัติความเป็นมานะ รู้ว่าทีมมีความหมายกับแฟนบอลขนาดไหนนะ อยากจะฟังเพลง You Never Walk Alone ในสนามแอนฟิลด์เหลือเกินนะ เคียซ่าบอกอดใจไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> เฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยถ้าลงทะเบียนทันก่อนเที่ยงวันศุกร์ คือวันนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์เล่นให้ลิเวอร์พูลเจอแมนยูวันอาทิตย์นี้ทันทีนะครับ แต่ผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อต ไม่น่าจะรีบอ่ะนะไม่น่าจะรีบอ่ะนะครับ ถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆ สถานการณ์ไม่เรียกร้องจริงๆนะครับเคียซ่าน่าจะรอไปเปิดตัวหลังเบรกทีมชาติซะมากกว่า คือ ฟิตให้เข้าที่ก่อน <laughs> นะ ซ้อมให้รู้ทางกับเพื่อนซะก่อนนะครับอ่าแดงเดือดมันมาเร็วเกินไปนะครับเคียซ่าเพิ่งมาถึงเนี่ยก็ คงลงซ้อมได้ไม่กี่ครั้งหรอกนะครับ รีบลงไปเดี๋ยวเจ็บซะเปล่าๆนะ <laughs> เอาให้พร้อมก่อนนะครับ หลังเกมแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยพรีเมียร์ลีกจะเบรกทีมชาติ สอง สัปดาห์นะครับ กลับมาอีกทีหนึ่งคือเสาร์ที่ สิบสี่ กันยาลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับทีมเจ้าป่านะครับเคียซ่าน่าจะรอไปเตะในเกมนั้นมากกว่าก็คือรอไปเล่นกับฟอเรสต์เลยนะครับ เอาให้พร้อมซะก่อนนะโอเค รอดูกันอีกทีนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ